มาค่ะ มาลุ้นเลขไปด้วยกันนะคะทุกคน มาใส่บ้านละ เอาคือผมมามาแม่ โอ้ยกินข้าวก่อน มันสิฮอดแล้วนี่ อะไรลูกคำแพงแกงส้ม เงียบ <laughs> เงียบปรากฏเหม็นติดมือจนขนาดบ่ได้จับได้นี่ เลข หน้าสามตัว หกห้าห้า
ต้ม ฮะผมมีคนสั่ง
ลองจ้องลองเอามาสิสินมาได้เก้าโต ได้เก้าโตงามๆหนึ่งมีแต่โตงามๆหนึ่งแม่
โอ้ยไงไว้ปรากฏเรื่องไงไว้
เลขหน้าสามตัวมาหกห้าห้าเนาะ ครั้งที่สอง สามแปดเก้า เลขหน้า
เอา
เอาไปปิดไฟอย่าง
เอา เที่ยวกิน
คุณพหัสเอ้ย
เดี๋ยวที่ไหนเนาะ
สวิกสวิกไฟเพิ่นได้นั่น
ที่เนาะไปว่าจะเปิดอยู่ใช่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นเลขท้ายสามตัว เมื่อกี้เลขหน้าสามตัวออกไปแล้วเนาะครั้งที่หนึ่งห้าเอ่อ
คนเยอะมากเลย ก็ไรบอก
หกห้าห้ากับอ่าสามแปดเก้าเนาะส่วนเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
ออกที่หนึ่งสามเจ็ดนะคะ อ่ะมานี่มาเบิ่งครั้งที่สองกันค่ะ มันจะออกจะได้เนาะ
ยี่สิบห้าใบ ซื้อหน่อย
หนึ่งสามเจ็ด
เที่ยนี่หก ใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่สี่
โอ้หนึ่งสามเจ็ดบ้านเลขที่เฮาที่นั่น
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
ถึกอัน ถึกอันเลขท้ายสามตัว ก่อนก็ดีใจแล้วนะ ลอตเตอรี่เนี่ย
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองออกตัวไหนเอ่ย
ตัวไหนคะ เฉลยมาเลยจ้า อะไรนะ
เก้า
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 เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
ห้า
เอ
โอ
เก้าเก้า
อ้
ยเก้าเก้า
ห้า
ซื้อแต่หาเก้าพอวันนี้
ห้าครับเนาะ เก้าเก้าห้าครับผมเนาะ
เก้าเก้าห้า
ซื้อแต่หาเก้า
ออมสินออกเก้าห้าเก้าออมสินน่ะแล้วก็
เก้าเก้าห้าเก้าเออ สี่เจ็ด
สี่เจ็ดล่างครับผมเนาะ
อ่า
เก้าเก้าห้ากับหนึ่งสามเจ็ดเด้อครับผมเนาะเลข
ออมสินออก เก้าห้าเก้า
โอ้ยซื้อ
อ่ะมารอ
ท้ายสามตัวครับ
แต่หาเก้านี่หาใบคุณนะ
ลุ้น เลขท้ายสองตัวกันนะคะ
มาครับผมทีนี้เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
อ่ะสุกใส่อยู่ใส่เด้อ
เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับ
ปู่ย่าตายายเอ้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เอามาลุ้นเลขท้ายกันกับบัดนี้ ลุ้นเลขท้าย
อันแสงมันสะท้อนนะคะ
อุปกรณ์ออกรางวัล
แสงสะท้อน
แต่ละเดือน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลัก
หยุดไปใส่
ยังบ่มา
ออกรางวัลเลขท้ายสอง
สะท้อนแสง
สะท้อนแสง
ตัว ผู้ที่ยืน ประจำหลัก
สะท้อนแสง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับ
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะได้แก่คุณกาญจนีรุจน
เอาให้ได้เฮียเนี่ยติ
ขอให้ถึงทุกคนอยู่เด้อปูญาเด้ออยู่ใส่สุขใส่เด้อ
เสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรและผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะได้แก่ผู้การกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
อยู่ใส่สุขใส่วันนี้ขอให้รวยขอให้รวย
มาแล้วมาแล้วลุ้นด้วย
เอก
ทุกคนนะครับ
กันค่ะ
การรักปลัดจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เอาเขาบอก
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
ห้าห้าเก้า
เขาก็เห็น
เลขท้ายสองตัว
ก ำลังสิออกเลยอ่ะ
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
ซื้อก็ห้าเก้า
ไม่พูดอ่ะ
แต่มันคนตั้งหลาย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแว่ หลุดบอกแว่
รวดรวดรวด
เลขท้ายสองตัวมาแล้ว
เลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
ตอนเย็นรุ่นรวยรับทรัพย์
ถูก
เตรียมตัวเฮ
อ่ะ
สองพันห้าร้อย
เฮเลย
เตรียมตัวแห่ซื้อตัวไหนถูกหมด
เลขที่ออก
เตรียมตัวเฮ
นี่ยังไง
สองสองโอ้
สอง
โอ้
สองสอง
ฮะ
เบิ้ลอีหลี
เบิ้ลของแท้ตัวนี้เนี่ย
โอ
เบิ้ลอีห้ลีเนาะ
ย
สองสอง
อย่ามาหัวขวัญเด้
สองสองอีหลี
เออ
โอ้สองกันเลยเนาะ
ว่ามีหน้าที่หัวขวัญเด้
เออสองมากสองสองมาสั่นก็บ่เอาสองสองจักคน
สองสองวัสวา
คนยืนอยู่ข้างหลังน่ะ
สองสำนักไหนมากก็ส้นสองส้นสองเนาะ
บ่บ่ต้องแสดงออก
สองสองโอ้ สี่คู่เงินล้านของเอสเลยมีสองสี่สองสามสองสองสองหนึ่ง
สองสองวันนี้
แมน สี่โตใบแดง
โอ
บอกของข่อยต่างหากแย่มาแมน
้
ใบใบแดงสองตัว
มาแมนมาแมนมาแมน มาแมนของผมต่างหาก
เลขอันช่องพี่ประหัส
มันคุมเหรอซื้อ
ใบแดงดอก
สองชนกันเนาะ
อ๋อมันถึง
พาดมา
งวดนี้นะ
รางวัล
สองสองจ้อย
เรื่องช่องผมครับผมเนาะ
เนาะ
มันถึง
อืม
สรุปเด่นล่าง
เบาอีหลีก็
เอ
สอง
จะว่า
ว่าถึงหลาย
เม็ดเดียวนะ
อ
บ่
ครับสรุปเด่นล่างสองเม็ดเดียวครับผมเนาะ
ป้าดซื้อเบิดสอง
สองสอง
ล่างออกสองสองหมุนต่อนะครับแป๊บนึงนะครับผมเนาะ
เดินต่อ
นี่เลยเอ้า
เจ้าหน้าที่หมุนดีๆเด้อหมุนบ่ดีตีก้นเด้อ
เลข หมายเลขไว้
ขอให้ถูกน้ำเพิ่นจักเทียเนี่ยนะบ่ถูกสิเซาซื้อเลขกันนะนี่นะ
สาธุ เด้อ งวดนี้ ขอถูกเด้อสาธุเด้อ ขอถูกเด้อ
จะได้เศร้าแท้ๆแล้วนะเบิ่งท่าทางแล้วนะ
ขอให้ถูกขอให้ถูก เตรียมตัวเฮ
แล้วนะคะ
เตรียมตัวเฮ่ค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาคม
ล่าง มาแล้วอะ
ถึงสามตัวตรงเด้อ
แปด เลขที่ออก
เลขที่ออกเอามา
อะไรเอ่ย
ไปย้ายเนาะ
สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
โอ้ยได้อยู่บ่
เย้ ห้าสองห้าสองเห็นไหม
ได้อยู่เด้
สองห้าสอง
ห้าสอง
เห็นไหมฝันผมมันน่ะ
เออ
โอ้ยได้อยู่เด้
ห้าเก้าสองเลขฝันน่ะนะ
แล้วซื้อบ่ล่ะ
ลูก
ห้าสามสาม
ถือกระโดดห้าสองเนาะเย
ถือบ่ อ๋อ
เออมาลงล่างซ้ำ
้
อืมห้าสองข้างบน
โอ้ล่างออกล่างออกสองสองมันออกสองห้าสองมันออกสองห้าสองเย
สองห้าสองหามอีกแล้ว
ห้าสอ้ง
สองห้าสอง
เตรียมตัวเฮ ถูกจริงด้วย
สองห้าหนึ่ง
ผมเนาะ
ได้อยู่บ่ได้
บนออกสองห้าสองล่างออกสองสองครับผม
สี่สองสองสี่จุด
ถึงตัวเนาะ
สองห้า หลังจากรุ่น เลขมาแล้วค่ะ แม่น้องคำแพงกับบ่ถือดอกค่ะ เอฟ ซี จ้าอ่ะสู้ๆไปนำกันเนาะ
กิน
<laughs> ถือกินวันนี้มาล่อเฮาเด้อเนาะเห็นว่าเจ้าของถือแล้วทำท่ามาล่อ
เก็บ
เนาะ
เก็บคนละเก้าบาททุกครั้งเลยนะ
อ่ะ ค่ะทิ้งของปู่วัดป่าเออของน้องเพชรนำโชคให้วิ่งรูดแปดบอมานะคะเลขฝันก็ บ่เป็นสองเนาะบ่เข้าค่ะ ของหมอดูเลขเด็ดสี่ข้างบนบอมาหนึ่งข้างล่างบอมาหลุดนะคะงวดนี้หลุดทั้งบนและล่างนะคะงวดก่อนเข้าที่สี่บนนะคะตัดเล่นก็ได้สี่ห้าบนเนาะ ส่วนของเลขแม่ค้าตัวจับคู่บอเข่าเนาะ นี่ค่ะ เลข ไม่น่าลงทุนนี่ ถูกอีหลีเนาะของเพิ่นเนาะ เฮาลงทุนอันนี้ไปหนักแห้งค่ะ ลงทุนอันนี้หนักแห้งกับตัวนี้แม่น้องคำแพงลงทุนหนักหลายกับตัวนี้ เพิ่นผัดไห้มาเลขไม่น่าลงทุนมาตรงกับเลขตัวเจ้าของซื้อคักๆทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดินนะคะ เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้จอยนะคะ เนาะนี่ค่ะวิ่งสองบนล่างมาค่ะตัวนี้เนาะส่วนหกตัวนี้ไม่มาสี่ไม่มานะคะมาที่สองข้างบน ผู้ใดถูกแน่นะคะ อ่ะส่วนปู่วัดป่าเก้าเจ็ดสองบอมานะคะกับแปดหกสามข้างล่างเลขทูบก็บอเข่าเนาะ พอเกลียงข้างบนวิ่งห้ากับเจ็ดมาที่ห้านี่ค่ะตัววิ่งตัวรูดมาห้าจับคู่บอเข่าเลขชุดวินบอมีสองนะคะหลุดค่ะ ส่วนพ่อเกลียง ชุดล่างสรุปโค้งสุดท้ายแปดบอมานะคะนี่กันสองห้าห้าสองขึ้นข้างบนนะคะบอเข่าก็ถือว่าหลุดเนาะล่างก็เป็นล่างส่วนบนก็เป็นบนหลักสิบ หลักสิบก็หลุดบ่มีสองหลักหน่วยก็หลุดหลุดหมดเลยนะคะ พ่อเกลียงชุดเต็มก็หลุดเหมือนเดิมหลุดคือเก่านะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่ค่ะส่วนอาจารย์หนุ่มกระสินข้างบนวิ่งห้า นะอันนี้ให้สองสามห้าอันนี้สามห้าสองสี่ใส่สองนี่ห้าสองตรงๆนะคะนี่ค่ะ ตรงๆเนาะ ตรงๆค่ะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เข้านะคะเข้าที่ห้าสองตรงๆ อาจารย์ตีแปดริ้วเจ็ดหลุด อาจารย์ตีแปดริ้วข้างบนสามกับหนึ่งก็หลุดนะคะ ข้างล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วเน้นที่สองมาที่สองข้างล่างจับคู่บอเข่าเน้นหกสองสองหกเนาะเลขออกสองสองนี่นี่สองหนึ่งเนาะอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ข้างล่างหนึ่งกับสี่หลุดนะคะบอมาเนาะส่วนของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ข้างบนหลุดนะคะบอเข่า
เปิดสมาธิเล็กสวัสดิ์ไม่ใช่ผมเลยนะ
หลักหน่วยมานะคะ เอฟ ซี ของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์เนาะมาที่สองค่ะหลักหน่วยนี่ค่ะมาที่สองจับคู่บอเข่าเนาะส่วนของเขาฝากมาห้ากับหกเข้านะคะเข้าห้าสองตรงๆนี่ค่ะเน้นห้าสามเลขออกห้าสองข้างบนนะคะ
อาจารย์ดีท่าน
นี่ค่ะเข้าเนาะห้าสองข้างบนค่ะของหลวงตาวิ่งลูดมาที่สองเน้นสองสามล่างสองสี่ล่างข้ามไปหนึ่งตัวออกสองสองเนาะค่ะเสียดายแห้งนะคะ เอฟ ซี อ่าส่วนตาปากน้ำโพบอเข่านะคะสามกับศูนย์บอมานะคะอาจารย์เสรีโค้งสุดท้ายก็หลุดเช่นกันนะคะบอเข่าเนาะนี่ค่ะอันนี้วิ่งหนึ่งก็บอเข่านะคะของอาจารย์สวัยเลขติดสามตัวมาอยู่เหมือนเดิมนะคะมาที่สองตัวทั้งหน้าเลยเนาะงวดที่แล้วก็เจ็ดแปดเก้ามาที่เจ็ดข้างหน้างวดนี้มาสองสามสี่ก็มาที่สองข้างหน้านะคะสองงวดแล้วจับคู่บอเข่าเนาะส่วนโค้งสุดท้ายนี่ก็ไม่เข้านะคะโค้งสุดท้ายของอาจารย์สวัยเนาะค่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นผลรัฐบาลไทยของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะคะ เอฟ ซี ผู้ใดถือก็ดีใจน้ำสำหรับแม่น้องคำแพงบ่ถือค่ะ เอฟ ซี จ้าเนาะอ่ะสู้ๆไปน้ำกันคือเก่าค่ะ